แล้ววันนี้เราจะมาดูทอม dwan กับการบลัฟสุดโหดของเขาด้วย hand ที่เป็นตำนานอย่าง เจ็ดสอง จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม หลังจากที่dealer แจกไพ่ให้เนี่ย พี่ทอมก็เปิดมาเป็นไพ่ เจ็ดสอง นะ ก็ไม่รอช้าหยิบชิปและโยนไปที่ หกพัน นะ เพื่อ raise ทางฝั่งตรงข้าม ทางพี่แซมมี่เนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรคิดสักแป๊บแล้วก็ call ไปที่ หกพัน ตามพี่ทอมไปนะ พี่ทอมแกก็ยิ้มหวานเลยบอกในใจงานนี่แย่แล้วกูไม่มีเหี้ยอะไรเลยมึง call มาทำไมเนี่ย แล้ว flop เนี่ยก็เปิดมาเป็น Jack Ace หกซึ่งเป็นหัวใจทั้งหมด สาม ใบ ซึ่งพี่ทอมเองเนี่ยก็มีหัวใจอยู่ หนึ่ง ใบนะ ก็เลย c-bet ไปต่อที่หมื่นหนึ่งซึ่งพี่แซมมี่ตอนนี้เนี่ยแกติด two pair แล้วแกก็คิดสักนิด แล้วแกก็หยิบชิป แล้วก็ raise ไปที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ทีนี้พี่ทอมทำหน้าเครียดเลย โดน raise ขึ้นไปที่ สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วเขาจะทำยังไงไปดูกันต่อครับ ก็คิดสักนิดนึงแล้วก็ call ไปที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ทีนี้เนี่ยที่ turn เนี่ยไพ่เนี่ยเปิดมาเป็นเลข สาม นะครับผม ซึ่งเป็น สาม คลับเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรเลยนะ แต่ว่าพี่ทอมของเราเนี่ยก็หยิบชิปอีกแล้วนะครับผม แล้วก็ c-bet เข้าไปที่จำนวน สี่หมื่นแปดพัน นะครับทำให้ตอนนี้ pot เนี่ยโคตรใหญ่นะครับ เพราะว่าพอ bet สี่หมื่นแปดพัน เนี่ยพี่แซมมี่แกก็ call มาอีกนะครับ และที่ริเวอร์เนี่ยก็เปิดมาเป็น สาม อีกใบหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่แซมมี่เนี่ยชนะไปด้วย two pair ace กับ หก เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้พี่ทอมของเราเนี่ยตกที่นั่งลำบากเลยนะ เพราะว่าแกเนี่ยแอร์เจ็ดสองนั่นเองนะ คือไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ว่าแกเลือกที่จะ all in เทหน้าตักไปหมดตัวเลยนะครับผม จุดนี้เนี่ยก็เลยทำให้ความชิบหายนะครับ จากที่จะอยู่ที่พี่ทอมเนี่ย แม่งย้ายมาอยู่ที่พี่แซมมี่แทนนะ เพราะว่าไม่รู้เลยนะครับว่าไอ้ทอม dwan เนี่ยมัน all in ด้วยเหี้ยอะไรนะครับผม พี่แกก็คิดหนักเลยนะครับผม ก่อนที่จะหยิบไพ่ขึ้นมาตั้งเนี่ย แล้วแล้วทำยังไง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 ต่อ อย่าบอกนะว่าเรียบร้อยครับผมโยนไพ่ไปเป็นที่เรียบร้อย หมอบนะครับผม แล้วไม่พอนะครับผม พี่ทอมยังโชว์ให้ดูด้วยนะว่าเออกูมีแค่นี้นะ เจ็ดสอง เออโคตรสุดนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผม ถ้าเป็นเพื่อนๆเนี่ยจะทำยังไงกับ hand นี้จะหมอบหรือว่าจะ hero call นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม